สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอเจอกับอ้อมแอมอีกเช่นเคยนะคะกับคลิปการรีวิวสินค้าดีๆที่มาบอกต่อทุกท่านในวันนี้ค่ะ แล้วก็นะคะวันนี้อยากจะแนะนำค่ะผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่านะคะใครที่มีปัญหาเนี่ยข้อศอกดำขาหนีบดำต่างๆ รวมไปถึงนะคะมีปัญหาแผลเป็นริ้วรอยต่างๆ บริเวณผิวกายเนี่ยนะคะสามารถช่วยได้หมดเลยสำหรับตัวนี้นะคะหรือว่าใครมีหนังไก่นะบริเวณใต้รักแร้ค่ะก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ เอ แซด นะคะเบลล่าตัวนี้นั่นเองนะตัวนี้เป็นครีมนะคะ Body White Cream ค่ะแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย อ่ะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เลยแล้วก็ตรงนี้นะคะแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้ อ่านะคะนี่เลยนะคะแล้วก็วิธีใช้ค่ะไม่ยากบอกได้เลยนะใครที่ชอบซื้อครีมอะไรมาแบบ มีแพ็กเกจที่ดูดีนะทันสมัยแล้วก็ใช้ง่ายนะคะตัวนี้ตอบโจทย์รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ด้านในของเขาเนี่ยดีสุดยอดค่ะแล้วก็เปิดฝาแบบนี้นะคะพอได้มาแล้วนะคะแล้วเขาจะมีจุกตรงนี้นะคะเราก็เปิดจุกเขาแบบนี้ นะหมุนออกมาแบบนี้มันก็จะเห็นเป็นช่องๆงงละสิว่าเจ้าครีมออกมายังไงนี่เลยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะหมุนค่ะคุณลูกขา หมุนนะคะ นี่แล้วครีมจะออกมาแบบนี้ เห็นป้าเออแล้วก็ปาดครีมออกมาบอกได้เลยนะคะว่าครีมเนี่ยเราบีบไม่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องแบบตะบี้ตะบันหมุนขนาดนั้นนะนี่ออกมาเพียงแค่นี้เท่านั้นนี่เลยค่ะ แล้วก็ทาบริเวณข้อศอกที่ดำด้านอยู่ เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมว่าเนื้อครีมนิดเดียวเนี่ยเขาสามารถใช้ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นถึงบอกแล้วว่าอย่าตะบี้ตะบันนะคะหมุนจนออกมาแบบเยอะมากนี่เลย นะคะ กลิ่นก็หอมด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวไม่ขาวสักทีข้อศอกดำขาหนีบดำนะรวมไปถึงมีหนังไก่เนี่ยนะฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าตัว เอ แซด Bella Body White Cream ตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ชื่อเขาอยู่ด้านนี้ แต่วันนี้นะคะแม่ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปการรีวิวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย